สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัด ทิพเกสร อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ ตลาดนัด ตลาดนัดที่นี่อยู่ในซอยวัดศรีวรีน้อย ผมตตอนนี้ผมกำลังเดินหาซื้อ หมูกระทะไปไปนั่งกินในห้องกับเพื่อน ช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ หมูกระทะ ร้านนี้เขาขายเป็นเป็นกิโลครับ ขายเป็นกิโลแล้วเท่าไหร่มันจำไม่ได้ หมูกระทะ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ห้องแล้วกำลังกินหมูกระทะอยู่ ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้ว ตอนที่นั่งกินผม ลืมถ่ายเอาไว้
หมดแล้วตอนนี้
ถ่ายตอนกินเสร็จพอดีเลย คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม คลิปสั้นๆ